เราเป็นสแตนเลสหนาเลยนะครับ แล้วก็ ของเราเนี่ยเตาของเราพับขอบด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาจะไม่พับขอบเขาจะ แบบคมๆนะครับ เรานี่พับขอบอย่างดีเลยนะครับแล้วครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกนะครับ เป็นรุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่อยู่จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ได้สั่งเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็เลยทดสอบเตาพร้อมกับ รายละเอียดต่างๆ ให้คุณลูกค้าที่เข้ามาดูในคลิป เพื่อจะได้ถ้าสนใจแล้วก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับ ชมคลิปเล็กน้อยได้เลยนะครับ เชิญครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตา ทำขนมครกนะครับ รุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่อยู่จังหวัดสระแก้วนะครับ ได้สั่งเข้ามานะครับ เป็น2หัวเตารุ่นสแตนเลสนะครับ ของเราเป็นสแตนเลสหนาเลยนะครับ แล้วก็ ของเราเนี่ยเตาของเราพับขอบด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาจะไม่พับขอบเขาจะ แบบคมๆนะครับ เรานี่พับขอบอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็หนาด้วยนะครับ สองหัวเตางานละเอียดเรียบร้อยนะครับ งานละเอียดเรียบร้อยเลยนะครับ เราก็ใช้เตาตาไก่เหมือนเดิมนะครับ เตาแรงดันต่ำตาไก่แล้วก็เป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกนะครับ ให้สังเกตนะครับ ถ้าเกิดแนวนี้ก็คือหมายความว่าเราปิดหัวเตาอยู่นะครับ นะปิดหัวเตาถ้าเกิดออกมางี้คือเปิดนะครับดูง่ายนะครับ แล้วเราก็ต่อพ่วงสายเกรด A เลยนะครับ มองแล้วเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้เราจะมาลองดูไฟมานะครับ เดี๋ยวเราเปิดนะครับ ใช้หัวปรับแรงดันต่ำนะครับเนี่ยหัวปรับแรงดันต่ำครับเดี๋ยวลองไฟเลยนะครับ ไฟสวยนะครับ สังเกตนะครับ ไฟสวย นะฮะ ปึ๊บปึ๊บไฟเข้าแล้วนะครับ ไฟสวยเลยนะครับ ไฟต้องใช้เขียวๆอย่างนี้เลยนะครับ ต้องใช้เขียวๆอย่างนี้เลย อันนี้ปรับได้นะครับ ถ้าเกิดมันออกแดงๆนี้เราก็ปรับตรงหมุนตรงนี้นะครับ ก็จะออกเขียวนะครับ สังเกตนะครับ ต้องเขียวอย่างนี้เลยนะครับ ต้องเขียวอย่างนี้นะครับ ไฟก็จะสวยนะครับ นี่มาดูด้านนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ นะครับ เปิดหมดเลยนะครับ เปิดโชว์ก่อนนะครับ ไฟก็จะเขียวออกอย่างนี้นะครับ ถ้าแดงอย่างนี้เราปรับไฟได้นะครับ เขียวอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเขียวอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับสองหัวเตานะครับ อันนี้เราก็เร่งหรี่ได้นะครับ จะใช้ที ละวงนอกวงในใช้ได้นะครับ นี้แนะนำคุณลูกค้านะครับ เราจะมีแผ่นกระจายความร้อนด้วยนะครับสำหรับเตาการใส่แผ่นกระจายความร้อนนะครับ เราต้อง จะแนะนำแผ่นกระจายความร้อนก่อนนะครับต้องใช้กับเตาแบบนี้นะครับเตาสีเขียวแล้วก็มีตัว ที่วางนะครับยื่นมาประมาณ2 เซนนะครับมันก็จะวางได้แล้วก็ความร้อนมันก็จะไปโดนแผ่นพอดีไปความร้อนไปเปลวไฟนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นเนี่ยเขาจะไม่มีตัวนี้ที่วางให้นะครับก็ไม่สามารถใช้แผ่นกระจายความร้อนได้แผ่นกระจายความร้อนนี่จะประหยัดแก๊สนะครับทำให้ประหยัดแก๊สดีแล้วก็ เวลาลมโดนลมอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะ ป้องกันลมได้ด้วยนะครับ การวางแผ่นกระจายความร้อนนะครับแนะนำให้คุณลูกค้านะครับ จุดไฟก่อนนะครับ จุดไฟก่อนนะครับจุดไฟแล้วก็ค่อยวาง พอวางปุ๊บแล้วค่อยเปิดนะครับแล้วก็มาปรับความร้อนเอานะครับ มันก็จะไม่ระเบิดนะครับ เราก็จะได้ไม่ตกใจนะครับ เบ้าขนมครกตาไก่28หลุม นะครับนี่ตาไก่นะครับ หลุมของตาไก่เนี่ยนะครับจะเป็นหลุมกว้างและตื้นนะครับ จะกินแป้งน้อยทำให้ได้กำไรดีนะครับเวลาแคะออกมาก็จะมอง ฝาขนมครกน่าทานมากนะครับข้อสำคัญของ เบ้าขนมครกตาไก่เนี่ย จะหนานะครับเวลาหนานี่ก็นำความร้อนได้นานแล้วก็ไวนะครับก็ทำให้ประหยัดแก๊สได้อีกนะครับก็เป็นสินค้าเกรด A นะครับที่ทางร้านตลาดไทแก๊ส คัดสรรมาเลยนะครับ แล้วก็ฝานะครับฝา ไม้ฝาอลูมิเนียมนะครับฝาอลูมิเนียมก็เบามือนะครับและไม่อมความร้อนนะครับแล้วก็ไม่ร้อนถึงมือง่ายนะครับก็สนใจคุณลูกค้าสนใจเตาขนมครกใช้แก๊สนะครับรุ่นสแตนเลสเลยนะครับเกรด A เนี่ยนะครับ2หัวเตาก็โทรได้เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่มาแวะชมนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ